องค์หญิงตาบอดกับชายเร่ร่อน ณ อาณาจักรที่งดงามและอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง องค์หญิงลาลีสเกิดมาพร้อมกับความเฉลียวฉลาด จิตใจที่อ่อนโยน แต่เธอเกิดมาอาภัพ ตาบอดตั้งแต่กำเนิด พระราชาและพระราชินีทรงห่วงใยเธอมาก และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ดีที่สุด องค์หญิงลาลิสเติบโตขึ้นพร้อมกับการใช้ประสาทสัมผัสแทนการมองเห็น เธอสามารถฟังและสัมผัสสิ่งรอบตัวได้อย่างแม่นยำ และมักใช้เวลาอยู่ในสวนหลังพระตำหนักที่เงียบสงบ วันหนึ่ง ขณะที่พระองค์นั่งอยู่ในสวน เธอก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวจากภายนอกกำแพงของราชวัง เสียงนั้นไม่คุ้นเคย และทำให้เธอรู้สึกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ องค์หญิงจึงตัดสินใจ เดินไปที่กำแพงพร้อมกับสุนัขคู่ใจที่ชื่อว่าลูลู เมื่อเธอเข้าไปใกล้กำแพง เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ใครอยู่ตรงนั้น และกำลังทำอะไรอยู่ องค์หญิงลาลิสเอ่ยถามด้วยความสุภาพ พร้อมกับเงี่ยหูรอฟังคำตอบ ชายหนุ่มที่แต่งตัวมอมแมมหันมามองเห็นก็ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอ ข้าชื่อว่าซามา ข้าเป็นคนเร่ร่อน ข้ากำลังหาของที่พอจะใช้ได้ เพื่อเอาไปแลกกับอาหาร ข้าคือองค์หญิงลาลิส ทำไมท่านถึงได้มาอยู่ในสภาพนี้ล่ะ องค์หญิงลาลิสสอบถามด้วยความสงสัย ซามามองหน้าองค์หญิงลาลิสแล้วก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง ข้าเคยเป็นชาวบ้านที่มีชีวิตปกติ แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติในหมู่บ้านของข้า ข้าก็สูญเสียทุกอย่าง และต้องออกมาเร่ร่อน เพื่อหาเลี้ยงชีพครับท่านหญิง ท่านมีความสามารถทางด้านใดบ้าง เผื่อว่าข้าจะช่วยท่านได้บ้าง ข้าเคยเป็นช่างไม้ และมีความรู้ในการสร้างสิ่งของต่างๆได้ครับ ถ้าเช่นนั้น ข้าจะพาท่านเข้าวัง ข้าคิดว่าเราสามารถหางานให้ท่านได้ องค์หญิงลาลิสกล่าวด้วยความเมตตา มาซารู้สึกขอบคุณและยินดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากองค์หญิงลาลิส เธอพามาซาเข้าไปในพระราชวัง และแนะนำเขาให้คนในวังได้รู้จัก มาซารู้สึกขอบคุณและยินดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากองค์หญิง และเขาก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนในพระราชวัง งานแรกที่เขาทำก็คือ เป็นช่างไม้และช่วยซ่อมแซมสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยความสามารถและความขยันขันแข็งของเขา เขาจึงได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากคนในวัง องค์หญิงลาลิสรู้สึกยินดีที่ได้เห็นมาซามีชีวิตที่ดีขึ้น และเธอเริ่มสนใจเรื่องราวของเขามากขึ้น ทุกเช้า เธอจะเดินเข้าไปเยี่ยมเขาที่ห้องทำงาน และฟังเรื่องราวต่างๆที่เขาเล่าให้ฟัง เธอเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตภายนอก และวิธีการทำงานของมาซา จนวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังซ่อมแซมเก้าอี้ไม้เก่า องค์หญิงลาลิสก็ได้เข้าไปเยี่ยม และนั่งฟังเสียงการทำงานของเขา มาซาเล่าเรื่องราวต่างๆในหมู่บ้านของเขาให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านของเขาเคยสงบสุขและอุดมสมบูรณ์ แต่เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาต้องออกจากบ้านและกลายเป็นคนเร่ร่อน เพื่อหาทางเอาชีวิตรอด ข้าอยากกลับไปช่วยเหลือหมู่บ้านของข้า แต่ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไง มาซากล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อย องค์หญิงลาลิสรับฟังด้วยความเห็นใจ เราต้องหาทางช่วยเหลือหมู่บ้านของท่าน ข้าคิดว่าเราควรจะเริ่มต้นด้วยการค้นหาวิธีที่จะฟื้นฟูหมู่บ้านนั้น ทั้งสองตัดสินใจที่จะหาข้อมูลและวางแผนการฟื้นฟูหมู่บ้าน มาซาเริ่มสอนองค์หญิงลาลิสเกี่ยวกับวิธีการสร้างสิ่งของ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ องค์หญิงลาลิสสามารถใช้การฟัง สัมผัส และรับรู้เพื่อเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่มาซาสอน เมื่อเวลาผ่านไป องค์หญิงลาลิสและมาซาก็เริ่มวางแผนการเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน พวกเขาตัดสินใจนำทรัพยากรและความรู้ที่ได้รับจากพระราชวัง ไปใช้ในการฟื้นฟูหมู่บ้านของเขา การเตรียมตัวสำหรับการเดินทางเริ่มต้นขึ้น พวกเขารวบรวมทรัพยากรและสิ่งของจำเป็น รวมถึงการเตรียมเส้นทางและแผนการที่ชัดเจนในการเดินทาง เมื่อทุกอย่างพร้อม องค์หญิงลาลิสและมาซาก็ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านของเขา การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่การฟื้นฟูหมู่บ้าน แต่ยังเป็นการค้นหาความหมายและคุณค่าของชีวิตสำหรับทั้งสองคนด้วย การเดินทางนั้นแสนยากลำบาก ผ่านป่าและภูเขาทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน บางครั้งก็ฝนตกหนัก บางครั้งก็ลมแรง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือกัน พวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังเดินทางผ่านป่าทึบ ลูน่า สุนัขนำทางขององค์หญิงลาลิส ก็เริ่มเห่าเตือนถึงอันตราย ทุกคนหยุดและมองไปรอบๆเพื่อตรวจสอบ มีบางอย่างอยู่ในป่านี้ มาซากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ทันใดนั้น กลุ่มโจรป่าก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อน พวกมันต้องการทรัพย์สินและเงินทองของมีค่าที่พวกเขานำติดตัวมาด้วย ทุกคนตกใจมาก แต่องค์หญิงก็ไม่หวั่นไหว เราไม่มีอะไรจะให้เจ้า แต่เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือหมู่บ้านแห่งนี้ องค์หญิงลาลิสกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง ข้าไม่สนในสิ่งที่เจ้าพูด แต่ข้าต้องการทุกอย่างที่เจ้ามี หัวหน้าโจรตอบ มาซาพยายามเจรจาและหาทางออกที่ไม่ใช้ความรุนแรง แต่โจรป่าก็ไม่ยอมรับฟัง ในที่สุดการต่อสู้ก็เกิดขึ้น ซึ่งในขณะนั้นก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่มาหาของป่าพบเหตุการณ์เข้าพอดี จึงได้เข้าช่วยเหลือทั้งสองเอาไว้ หลังจากที่พวกเขาผ่านพ้นอันตรายนี้ องค์หญิงลาลิสก็รู้สึกถึงความเข้มแข็ง เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ง่ายเลย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย การเดินทางยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาเดินทางผ่านทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆที่เคยถูกทิ้งร้าง บางที่พวกเขาก็พบกับชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ และพวกเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ เมื่อใกล้ถึงหมู่บ้านของมาซา พวกเขาก็ได้พบกับแม่น้ำกว้างที่ใหญ่และลึกมาก ทุกคนต้องหาวิธีข้ามแม่น้ำนี้ไป เพื่อไปยังหมู่บ้านอีกฝั่ง เราต้องสร้างสะพานเพื่อข้ามแม่น้ำนี้ ข้าเคยทำสะพานไม้มาก่อน เราต้องใช้ทักษะของเราในการสร้างสะพานนี้ มาซากล่าวด้วยความมั่นใจ ทุกคนร่วมมือร่วมใจในการสร้างสะพานไม้ พวกเขาใช้ไม้จากป่าและอุปกรณ์ที่นำติดตัวมา ช่วยกันสร้างสะพาน แม้จะมีความยากลำบาก แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ก็พยายามสร้างสะพานได้สำเร็จในที่สุด ที่สุดแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านของมาซา หมู่บ้านนี้ดูเหมือนจะถูกทอดทิ้งและเสื่อมโทรม แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความหวัง พวกเขาเริ่มทำงานในการฟื้นฟูหมู่บ้านขึ้นอีกครั้ง เรามาถึงแล้ว ข้าขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยเหลือหมู่บ้านของข้า มาซากล่าวด้วยความซาบซึ้ง การฟื้นฟูหมู่บ้านเริ่มต้นขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกคน องค์หญิงลาลิสและมาซาทำงานอย่างหนัก เพื่อทำให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พวกเขาสร้างบ้านใหม่ ซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง และสร้างแหล่งน้ำที่สะอาดสำหรับชาวบ้าน ในขณะที่การฟื้นฟูดำเนินไปได้ด้วยดี ข่าวของการฟื้นฟูหมู่บ้านก็เริ่มแพร่กระจายออกไป และดึงดูดความสนใจของเจ้าเมืองที่ปกครองบริเวณนี้ เจ้าเมืองเป็นคนที่มีอำนาจ และมักจะกดขี่ชาวบ้านเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อเขาได้ยินว่ามีการฟื้นฟูหมู่บ้าน เขารู้สึกไม่พอใจ และกลัวว่าจะสูญเสียอำนาจ วันหนึ่ง เจ้าเมืองแห่งนั้นก็ได้ส่งทหารมาสอดแนม และตรวจสอบการฟื้นฟูหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อทหารพบว่าองค์หญิงลาลิสและมาซากำลังนำทีมฟื้นฟู พวกเขาจึงกลับไปรายงานอย่างเจ้าเมือง เจ้าเมืองรู้ก็โกรธมาก และสั่งให้ทหารเข้ามาขัดขวาง เขาต้องการให้หมู่บ้านนี้ยังคงอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม เพื่อที่เขาจะสามารถควบคุมและกดขี่ชาวบ้านต่อไปได้ ทหารเข้ามาที่บ้านอีกครั้ง กับคำสั่งจากเจ้าเมืองให้หยุดการฟื้นฟูและยึดทรัพยากรทั้งหมด ชาวบ้านตกใจและรู้สึกกลัว แต่มาซาเองและองค์หญิงลาลิสก็ไม่ยอมแพ้ เราต้องยืนหยัดเพื่อต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และไม่ให้เจ้าเมืองมากดขี่เราได้อีกต่อไป องค์หญิงลาลิสกล่าวด้วยความมั่นใจ มาซาและชาวบ้านร่วมมือร่วมใจวางแผนต่อสู้ และเขาก็ใช้ความรู้ในการสร้างอาวุธและกำแพงป้องกัน ชาวบ้านต่างพาการฝึกฝนการต่อสู้เพื่อปกป้องหมู่บ้านของตนเอง เมื่อทหารกลับมาอีกครั้งพร้อมกับท่านเจ้าเมือง การต่อสู้ก็เริ่มขึ้น ชาวบ้านใช้กำแพงและกับดักที่พวกเขาสร้างขึ้นในการป้องกันตัวเองและการโจมตีท่ามกลางการต่อสู้ที่รุนแรง องค์หญิงลาลิสและมาซาเป็นผู้นำที่มั่นคงและกล้าหาญ การต่อสู้นั้นไม่ง่าย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามัคคีของชาวบ้าน สามารถขับไล่ทหารออกไปได้ ส่วนท่านเจ้าเมืองนั้นก็ถูกจับ และถูกตัดสินให้สละอำนาจ การฟื้นฟูหมู่บ้านจึงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีอุปสรรค พวกเราทำได้แล้ว เราปกป้องหมู่บ้านและความยุติธรรมของพวกเราได้สำเร็จแล้ว จริงด้วย ดีใจด้วย ข้าดีใจกับพวกท่าน บัดนี้พวกท่านไม่ต้องถูกกดขี่จากท่านเจ้าเมืองผู้บ้าอำนาจต่อไปแล้ว องค์หญิงลาลิสและมาซารู้สึกภาคภูมิใจในความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของชาวบ้านทุกคน ซึ่งทุกคนก็ร่วมกันทำงานต่อไปเพื่อสร้างหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง หมู่บ้านที่เคยถูกทอดทิ้งและเสื่อมโทรมกลับมามีชีวิตชีวาและความเข้มแข็งอีกครั้งด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่นขององค์หญิงลาลิส มาซาและชาวบ้านทุกคนรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา แต่ในขณะที่หมู่บ้านเริ่มมีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง องค์หญิงลาลิสกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เธอยังไม่ได้ค้นพบ บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอมานาน วันหนึ่งขณะที่องค์หญิงลาลิสกำลังนั่งพักผ่อนใกล้ลำธารในหมู่บ้าน เธอก็ได้ยินเสียงน้ำไหลและเสียงนกที่ร้องเพลง เธอรู้สึกถึงความสงบและความสุขในใจ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ขาดหายไป ข้าอยากรู้ว่าอะไรที่ข้ายังไม่ได้ค้นพบ องค์หญิงลีลากล่าวกับมาซาที่นั่งอยู่ข้างๆ ข้าคิดว่าท่านได้ทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมแล้ว แต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไป ข้าจะช่วยท่านค้นพบมันเอง มาซาตอบด้วยความจริงใจ และเขาก็นำองค์หญิงลาลิสไปยังสถานที่ที่เขาเคยพบในป่า สถานที่แห่งนั้นคือถ้ำลึกลับที่มีแสงสว่างออกมาจากภายใน เมื่อพวกเขาเข้าไปในถ้ำก็ได้พบกับภาพวาดจารึกโบราณ บอกเล่าถึงเรื่องราวของผู้คนในอดีต ที่นี่มีเรื่องราวที่บอกเล่าถึงการค้นพบและการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่องค์หญิงลาลิสสัมผัสภาพวาดและจารึกนั้น เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับเรื่องเหล่านั้น เธอรู้ว่าการเดินทางและการค้นพบของเธอยังไม่สิ้นสุด มาซาเห็นด้วยและสนับสนุนการตัดสินใจขององค์หญิงลาลิส พวกเขาตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปยังอาณาจักรอื่นๆ ที่ยังคงมีความยากลำบากและต้องการความช่วยเหลือ องค์หญิงลาลิสและมาซาตัดสินใจที่จะสร้างโรงเรียน และศูนย์การเรียนรู้สำหรับชาวบ้าน เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ชาวบ้านทุกคนร่วมมือกันสร้างโรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้ เราต้องการให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน องค์หญิง กล่าวในพิธีเปิดโรงเรียน ทุกคนปรบมือเฮลั่น โรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนได้รับโอกาสการเรียนรู้และทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตนเอง เด็กๆในหมู่บ้านก็มีโอกาสได้ศึกษาและเจริญเติบโตในทิศทางที่ดี วันหนึ่ง องค์หญิงลาลิสและมาซาพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่เดินทางจากหมู่บ้านไกล หญิงชราคนนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพและต้องการความช่วยเหลือ ข้ามาที่นี่ เพราะได้ยินว่าหมู่บ้านของพวกเจ้า มีความเข้มแข็ง และสามารถช่วยเหลือคนที่ต้องการได้ องค์หญิงลาลิสและมาซา ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือหญิงชราคนนั้น พวกเขาให้การรักษาและดูแลจนหญิงชราอาการดีขึ้น และได้มีโอกาสเรียนรู้ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ข้ารู้สึกขอบคุณมาก ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับความช่วยเหลือ และความรักจากคนที่นี่ คนที่ข้าไม่เคยรู้จัก หญิงชรากล่าวด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ไม่มีใครรู้ว่า หญิงชราคนนี้เป็นใคร มาจากไหน แต่องค์หญิงรู้สึกได้ว่า หญิงชรานั้นมีความลึกลับอย่างบอกไม่ถูก จนคืนหนึ่ง หญิงชราก็ได้เข้ามาหาองค์หญิง และบอกว่าจะตอบแทนความดีขององค์หญิง ด้วยการทำให้เธอมองเห็นเหมือนคนปกติที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านเป็นใครกันแน่ เหตุใดต้องช่วยเราด้วย และท่านสามารถช่วยเราได้จริงหรือ ข้าคือนางฟ้า ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ ให้ลงมาช่วยองค์หญิง ให้ได้มองเห็นเหมือนคนอื่นๆ จากนั้นหญิงชราก็วางมือลงไปที่หน้าผากขององค์หญิง เกิดแสงเจิดจ้าออกมาจากฝ่ามือของนางอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อองค์หญิงลืมตาขึ้น เธอก็พบว่าดวงตาของเธอนั้นมองเห็นได้เหมือนคนปกติ เธอดีใจมาก แต่คิดว่าฝันไป หลังจากเสร็จภารกิจ หญิงชราก็หายตัวไป อาซาที่เดินมาหาองค์หญิง ก็ได้ทันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งสองดีใจมากที่ในที่สุดองค์หญิงที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด ก็ได้มองเห็นโลกกว้างกับเขา หลายปีผ่านไป องค์หญิงและมาซาก็ได้แต่งงานกัน และครองรักกันอย่างมีความสุขที่พระราชวัง และนี่คือเรื่องราวขององค์หญิงตาบอดและชายเร่ร่อน ที่ร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงและความสุขในโลกใบนี้ การเดินทางของพวกเขาไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาค้นพบความหมายในชีวิต แต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือและความหวัง จบบริบูรณ์ ดวงตาริษยา เรื่องก็มีอยู่ว่า มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่รายได้กลับน้อยนิด ไม่พอค่าใช้จ่ายให้สุขสบาย เขาจึงมาครุ่นคิดถึงแต่ความทุกข์ของตัวเอง เฮ้อ ชีวิตข้าช่างโหดร้ายเสียจริง ทำไมต้องเกิดมาจนด้วยนะ แต่ทุกครั้งที่เขามองไปรอบๆหมู่บ้าน โดยเฉพาะเพื่อนบ้านแต่ละคน เขาก็อดริษยาไม่ได้ เห็นเขามีกินมีใช้ไม่ต้องลำบากเหมือนตน ไอ้หมู่บ้านแห่งนี้ก็ช่างไม่ยุติธรรมเลย คนอื่นๆดูสิ มีกินมีใช้ บ้านช่องหลังใหญ่โต ข้าวปลาอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แต่ชีวิตของข้า ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะ เขาเฝ้าครุ่นคิดอย่างริษยา บ่อยครั้งที่เขามักจะเดินคิดฟุ้งซ่านไปคนเดียว พร่ำบ่นถึงโชคชะตาที่เลือกปฏิบัติ ยิ่งได้เห็นคนอื่นมีหน้ามีตา ยิ่งทำให้เขารู้สึกด้อยค่า จมดิ่งกับความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมสวรรค์ถึงได้ลิขิตให้แตกต่างกันถึงขนาดนี้ ทว่าแล้วขณะที่เดินพลางครุ่นคิด เขาก็ต้องชะงักฝีเท้ากระทันหัน เบื้องหน้าปรากฏเงาร่างประหลาดสูงใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่า มีเขาโค้งงอคล้ายกับปีศาจในตำนานโบราณ อะไรกัน นั่นมัน ปีศาจ ชายหนุ่มร้องอุทานด้วยความตกใจ ขาสั่นระริก แทบทรงตัวไม่อยู่ เงาร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ พร้อมเสียงทุ้มต่ำ ดังก้องกังวาน เจ้าปรารถนาสิ่งใด บอกข้ามาสิ แล้วข้าจะมอบให้ทุกสิ่งที่เจ้าหวัง ชายหนุ่มอ้าปากค้างเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ข้าไม่เชื่อหูตัวเองเลย ท่านจะทำให้ข้าสมปรารถนางั้นหรือ ปีศาจพยักหน้า ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ใช่ ข้าจะมอบทุกสิ่งที่เจ้าอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติ อำนาจ ชื่อเสียง หรือแม้แต่หญิงงามก็ตาม แต่มีข้อแม้อยู่ข้อเดียว ชายหนุ่มรีบถามทันควัน ลืมแล้วว่าเพิ่งจะกลัวจนตัวสั่น ข้อแม้อะไรหรือ บอกข้ามาเถิด ข้ายอมทำทุกอย่าง ปีศาจหัวเราะเบาๆในลำคอ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอก เพียงแค่สิ่งที่เจ้าได้ ไอ้เพื่อนบ้านของเจ้า ก็จะต้องได้เป็นสองเท่าเท่านั้นเอง จะว่าไปก็ถือเป็นข้อเสนอที่ดีไม่ใช่เหรอ พูดจบ เขาก็ขยิบตาให้อย่างมีเลสไน อะไรนะ ไอ้เพื่อนบ้านจอมโวย จะต้องได้ดีกว่าข้าสองเท่างั้นเหรอ ชายหนุ่มอุทานออกมาด้วยความตกใจ เริ่มลังเลใจขึ้นมาทันที แต่ข้าคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยข้าก็จะได้มีกินมีใช้บ้าง ถึงแม้จะได้ไม่เท่าไอ้หมอนั่นก็เถอะ เขาชั่งใจอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนตัดสินใจตอบรับข้อเสนอ ตกลง ข้าจะรับข้อเสนอของท่าน ได้โปรดบันดาลให้ข้าพ้นจากความทุกข์ยากโดยเถิด ชายหนุ่มกล่าวอย่างหนักแน่น ลืมคิดไปแล้วว่าการตัดสินใจรับข้อเสนอนี้จะนำพาเขาไปสู่หายนะในภายภาคหน้า <laughs> เจ้ามนุษย์ ช่างโลภเหลือเกิน งั้นก็ตามใจ บอกมาสิว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใด ชายหนุ่มครุ่นคิดอีกครั้ง ก่อนจะขออะไรดี ในเมื่อเพื่อนบ้านต้องได้ดีกว่าเขาเป็นสองเท่า ยิ่งคิดยิ่งริษยาจนในที่สุด เขาก็บอกความปรารถนาออกไปอย่างไม่ลังเล ข้าต้องการให้ท่านควักลูกตาของข้าออกมาข้างหนึ่ง ชายหนุ่มตะโกนบอกความปรารถนา ดวงตาวาวโรจน์ด้วยแสงแห่งความอาฆาต ปีศาจชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะถามย้ำ เจ้าแน่ใจนะว่าต้องการแบบนั้น จะให้ข้าทำลายดวงตาของเจ้างั้นหรือ ชายหนุ่มพยักหน้า ใช่แล้ว ถ้าทำแบบนั้น ไอ้เพื่อนบ้านนั่นก็จะต้องตาบอดทั้งสองข้าง ข้าจะได้เห็นมันลำบากเป็นสองเท่าไงล่ะ พูดจบเขาก็หัวเราะออกมาอย่างสะใจ นึกภาพที่เพื่อนบ้านหยิ่งผยองล้มลงต่อหน้าต่อตา ปีศาจถอนหายใจยักไหล่เบาๆ เอาเถอะ เอาเถอะ ในเมื่อเจ้าตั้งใจขนาดนั้น ข้าก็จะทำตามที่เจ้าปรารถนา ว่าแล้วเขาก็ยื่นมือเข้ามาหาใบหน้าของชายหนุ่ม แล้วก็ค่อยๆแทรกนิ้วเข้าไปในเบ้าตาอย่างแผ่วเบา ชายหนุ่มนั้นรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว ก่อนจะกัดฟันกรอด ปล่อยให้ความเจ็บปวดแล่นปราดเข้ามาแทนที่ สุดท้าย ลูกตาของเขาก็ถูกควักออกไปหนึ่งข้าง พร้อมสายเลือดที่ไหลอาบทั่วใบหน้า โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เขาคำรามเสียงดัง กุมหน้าด้วยความเจ็บปวด แต่ใจก็กลับปลื้ม เพราะรู้ว่าไอ้เพื่อนบ้านจอมกวนคนนั้น จะต้องเดือดร้อนหนักกว่านี้เป็นแน่ เอาละ เจ้าได้สมอยาก ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริงแล้ว อย่าลืมที่ข้าเตือนเจ้าไว้ล่ะ ปีศาจพูดเสียงเรียบ ก่อนจะหายวับไปต่อหน้าต่อตา ชายหนุ่มนั้นวิ่งกลับเข้าไปในหมู่บ้าน โดยไม่แยแสความเจ็บปวด เขาต้องการเพียงเห็นเพื่อนบ้านคนนั้นลำบาก จินตนาการถึงภาพที่มันต้องมุดอยู่แต่ในบ้านไม่กล้าออกไปไหน แล้วตัวเองจะได้เยาะเย้ยซ้ำเติมความพิการ สะสมกับที่ชอบทำตัวเหนือกว่าเขาเสมอมา แต่เมื่อไปถึงบ้านของเพื่อน สิ่งที่เขาเห็นกลับตรงกันข้ามกับสิ่งที่คิดไว้โดยสิ้นเชิง เพื่อนบ้านไม่เพียงแต่ไม่ตาบอด แต่ดวงตาของเขากลับแวววาวประหลาด ลุกโชน ด้วยพลังพิเศษมองเห็นได้ไกลกว่าปกติหลายเท่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ชายหนุ่มยืนอ้าปากค้าง มองภาพที่ปรากฏตรงหน้าอย่างไม่อยากเชื่อสายตา นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ทำไมแก ถึงได้มีตาวิเศษขนาดนั้น ในเมื่อข้าสั่งให้ปีศาจทำให้แกตาบอดไปแล้วทั้งสองข้างนี่นะ เพื่อนบ้านมองมาอย่างสงสัย ก่อนจะอุทานขึ้นด้วยความตกใจ เฮ้ย นั่นมันตาแกนี่ว่า เกิดอะไรขึ้นกับตาของแก ทำไมมีแต่เลือดไหลเต็มไปหมด ทำไมถึงมีข้างเดียวล่ะ ชายหนุ่มกำมือแน่น กัดฟันกรอด ก่อนจะเล่าเรื่องทั้งหมดออกมาให้ฟัง ข้าไปเจอปีศาจในป่า มันยอมให้ข้าขออะไรก็ได้ แต่แกจะได้เป็นสองเท่า ข้าเลยสั่งให้มันควักลูกตาข้าออกมา เพื่อจะได้เห็นแกตาบอดทั้งสองข้างไงล่ะ ฮะ แกบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย ทำไมต้องไปอิจฉาข้านักหนาวะ แค่อยากเห็นคนอื่นเดือดร้อน ถึงกับยอมเสียสละตัวเองเลยหรือ เพื่อนบ้านถึงกับส่ายหน้าไม่อยากจะเชื่อ ก็ข้าอิจฉาแกไงล่ะ ทำไมแกถึงได้มีชีวิตที่ดีกว่าข้าขนาดนั้น ในเมื่อพวกเราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน ชายหนุ่มตะโกนร้องเสียงสะอื้น จากความเจ็บปวดทั้งกายและใจ เพื่อนบ้านถอนหายใจ มองเขาอย่างสงสาร โง่จริงๆเลย นายไม่เคยสงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมชีวิตฉันถึงดูดีกว่า ก็เพราะว่าฉันขยันทำมาหากิน ไม่เคยนั่งจมปลักอยู่กับความอิจฉาริษยาแบบนายไงล่ะ แต่เรื่องดวงตานี่ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแกถึงไม่ตาบอด อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ฉันว่าปีศาจมันคงเล่นตลกใส่แกนะสิ แกขอให้ฉันได้เป็นสองเท่า มันก็เลยมอบพรให้ดวงตาของฉัน มองเห็นได้ดีขึ้นเป็นสองเท่าไงล่ะ เพื่อนบ้านอธิบายยิ้มยิ้ม ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็น่าเสีย หมดท่า กลายเป็นตัวเองที่ต้องมาเสียเปรียบ ทั้งตาบอดข้างหนึ่ง ทั้งเสื่อมเสียชื่อเสียง ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย เขาได้แต่นั่งคร่ำครวญอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ไม่กล้าออกไปพบปะผู้คน นับจากนั้นมา เขาก็ใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นขัดสน ต้องอาศัยความเมตตาจากคนอื่นเลี้ยงดู บทเรียนครั้งนี้สอนให้เขารู้ซึ้งถึงผลร้ายของความริษยา หากเขายอมรับและพอใจในสิ่งที่ตนมี โชคชะตาก็คงไม่เล่นตลกกับเขาเช่นนี้ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว